ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาจัดงานประกวดชุดบาร์บี้ในเมือง Brookhaven RP นั่นเองค่ะ เย้ I'm a Barbie girl นั่นแหละค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เรายังอยู่ในช่วงของบาร์บี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามีคนนะคะเรียกร้องมาอยากจะเห็นการประกวดแต่งชุดบาร์บี้กันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปเลยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยผู้เข้าประกวดจะเยอะด้วยนะคะ รู้สึกว่า เจ็ดแปด คนไม่แน่ใจจำนวนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปรอดูกันในคลิปนี้นะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทของพี่ริต้านะคะ ไปเข้าได้นะคะ ตรงโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้านะคะริต้า underscore คิทแคทข้างหน้านะคะ จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วีมาอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีสีสีนะคะ ชมพู ฟ้า ม่วง แล้วก็สีส้มนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะกดไปที่หน้า Roblox พี่ริต้าและคลิกโคเชชั่นได้เลยนะคะ มาแล้วเพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการประกวดแต่งชุดบาร์บี้ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป
แต่เดี๋ยวก่อน พี่ริต้ามีเกมดีๆ ใหม่ล่าสุดจาก Hoyoverse มาแนะนำ
นั่นก็คือเกม Honkai Star Rail นั่นเอง
เกม อาร์ พี จี สุดแฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่ผจญภัยในกาแล็กซี่
ร่วม
สวมบทบาทเป็นผู้บุกเบิก ออกสำรวจโลกต่างๆ ในจักรวาลตัวเกมที่เป็นแนว
แล้ว
turn-based Open World
กึ่ง ทำให้เราเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆแบบจัดเต็ม
ไม่ว่าจะเป็นการตามหาหีบสมบัติไขปริศนา
ค้นหาเรื่องราวของ เอ็น พี ซี
หรือว่าจะไขความลับของโลก และยังมีอีกหลายสิ่งที่กำลังรอให้เราได้ไปสำรวจอยู่ พร้อมเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยท่ามกลางแอนิเมชันและเสียงดนตรีที่น่าดื่มด่ำแล้วเขายังมีตัวละครที่สามารถเล่นได้มากกว่า สามสิบ ตัวละครแต่ละตัวละครต่างก็มีบุคลิก
ซึ่ง
เรื่องราว และเสน่ห์ในแบบของตัวเองเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งบน
และ
พี ซี และอุปกรณ์พกพา
ซึ่งไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งประกาศว่าจะให้บริการบน PlayStation ไฟว์ แล้วนะ
ในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม
เฮ้ยอดใจรอไม่ได้แล้ว
แล้วตอนนี้ Honkai Star Rail ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง แล้วนะ
เป็นเนื้อเรื่องหลักของเซียนโจหลัวฟู่
จะดำเนินมาถึงตอนจบอันยิ่งใหญ่
กองกำลังต่างๆ สลับซับซ้อน สงครามใหญ่ใกล้จะปะทุขึ้นแล้ว
แล้วในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ได้อัปเดตแผนที่ใหม่เพิ่มอีก สอง แห่ง
ได้แก่ Alchemy Commission และ Scale Gosh Waterscape แล้วยังมีกิจกรรมจำกัดเวลาสนุกสนุกและกิจกรรมล็อกอินครบ เจ็ด วัน จะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรี สิบ ใบ เจ๋งฟุดๆ
แล้วยังมีตัวละคร limited ห้าดาวที่ชื่อว่าคาฟกา
หนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกม
เพราะตัวละครสวยมากเลย
นักฆ่าผู้เลือดเย็นซึ่งเป็นหนึ่งในคนร้ายที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ที่สุดในจักรวาล
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
และตอนนี้ทางเกมเขามีแจกโค้ดด้วยนะเพียงแค่ทดลองเล่นตัวละครใหม่แล้วใช้รหัสโค้ดนี้ก็จะได้รับ ห้าสิบ Stellar Jet ไปเลยสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่
เฮ้ย
เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะ Honkai Star Rail
เกมดีๆไม่เล่นไม่ได้แล้วไปดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
แล้วเจอกันนะคะทุกคน
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะขอรีวิวนะคะสถานที่การประกวดในครั้งนี้ก่อนนะคะซึ่งเป็นบนหลังคาที่เดิมของเรานั่นเองนะคะเนื่องจากว่ามันแบบที่บนหลังคามันแบบที่มันใหญ่โตดีนะคะทุกคนมันไม่เหมือนแบบบนไม่ใช่บนที่นู่นน่ะห้างนะคะมันเป็นเวทีเล็กๆนะคะพี่ริต้าก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มติดใจบนหลังคาแล้วเพราะมันพื้นที่กว้างขวางนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะมารีวิวนะคะสถานที่ประกวดในครั้งนี้ก่อนนะคะนี่ไฟแสงสีนะคะน้องๆเขามาตกแต่งไว้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้คือหน้าเวทีการประกวดเฮ้ย รีบอะคะเนี่ยบาร์บี้อลินเขารีบนะคะเนี่ยอ่ะแล้วดูหลังเวทีนี่นะคะคือความเป็นบาร์บี้บาใจนะคะมีเพลงกล่อมเบาๆด้วยนะคะไม่รู้ว่าพี่ริต้าพี่ริต้าปิดเสียงนั่นไงว่าแล้วพี่ริต้าปิดเสียงไว้ไม่มีใครได้ยินนะคะโอเคโอเคพี่ริต้าเปิดแล้วอ่ะแต่น้องก็บอกว่ายังไม่ได้ยินอยู่ดีค่ะพี่ริต้าไม่เป็นไรนะคะนี่นะคะเหล่าบาร์บี้นะคะเขากำลังเตรียมตัวที่จะประกวดกันนะคะหลังเวทีก็จะมีอาหารการกินนะคะแล้วก็มีเอ่อซุ้มเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนู้นนะคะห้องแต่งนงแต่งหน้าเสริมสวยใดๆนะคะแล้วก็มีรถนะคะเผื่อน้องอยากแช่น้ำนะคะเผื่อน้องร้อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใครง่วงนะคะก็ไปงีบอยู่ได้นะคะที่ซุ้มตรงนี้ได้เลยนะคะนี่มาคือลือนะคือลือนะอ่ามาพร้อมยังพร้อมยังที่จะประกวดกันนะคะเดี๋ยวพี่ริต้านะคะขอใช้เวลาประมาณแปดสิบปีนะคะในการ brief ก่อนนะคะว่าว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเดินยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราตัดไปภาพไปที่การประกวดกันเลยดีกว่าค่ะไปเดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูผู้เข้าประกวดนิดนึงนี่เหมือนเขาจะยืนเรียงกันอยู่อุ้ยสวยมากอ้าวพัชชาอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกพัชชานั่งอยู่คนเดียวนะคะนี่แก๊งบาร์บี้บาใจของเราคืองาน makeup งานปีกเอ่ยอะไรเอ่ยจัดเต็มมากเลยค่ะคาดหวังกับโชว์นี้มากๆเลยโชว์อะไรเราจะมาประกวดร้องเพลงเหรอคะไม่ใช่นะคะอุ้ยมีคุณมาชาบินไก่บูด้วยโอ้สงสัยพัชชาจะบินไปดาวอังคารแล้วค่ะเฮ้ยแล้วพี่ริต้าอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยนอกจากนี้นะคะข้างหน้าเนี่ยยังมีเอ่อพวกอาหารการกินขายโอ้มีพวกอาหารการกินขายด้วยนะคะแต่สงสัยรถจะแรงไปหน่อยนะคะแล้วก็ตากล้องนะคะรับบทโดยมะปางนั่นเองนะคะมินนี่จะเป็นคนขายอาหารนะคะแล้วคอปเตอร์นะคะส่วนคนดูนะคะมีคอปเตอร์โอ้โหบาร์บี้หวานเจี๊ยบ <laughs> น้องโฟงนะคะสวยทุกคนค่ะน้องนิดานะคะเชียร์ทุกคนเลยงามน่ารักทุกคนเลยแล้วก็คูรีนะคะ Hi Barbie I'm the Barbie girl วีต้านะคะวีต้าชับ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 ต้องเคยเห็นชับหรือเปล่าพัชชาอ๋อพัชชาลุกขึ้นมาแล้วใช่ไหมลูกอ้าวพัชชาหายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนพัชชาหิวแล้วลูกตากล้องเอาตากล้องมาทำอะไรตากล้องเหมือนรู้ว่าพี่ริต้าบินมาตรงนี้เลยเนี่ยตากล้องนะคะมาถ่ายเบื้องหลังนะคะนี่เบื้องหลังความสวยนะคะนี่มาพัชชาหายไปแล้วนะคะล่าสุดพัชชาไปอ่านหนังสือมั้งเอาพัชชาไปอ่านหนังสือ โอเคค่ะ สรุปหกคนเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หิวไหมคะ หิวค่ะ ตรงนี้มีอะไรกินบ้างคะเนี่ย ตรงนี้มีที่จอดรถด้วย หิวค่ะ ตากล้องตากล้องเดินตามนะคะ อันนี้คือตลาดบาร์บี้ในใจฉันเหรอคะ อุ้ยมีสายไหมให้กินด้วยอาหารฟรีนะคะ หยิบได้เลยเหรอ คนแรกค่ะ ว้าย อะไรคือคนแรก คันแรกเหรอ ร้านแรก โอเค ร้านแรกกว่าจะกว่าจะไปถูกนะคะ ร้านแรกนะคะ สายไหมค่ะ ไม่สายค่ะ ขอไฟจากคนได้ไหม เออ <laughs> ไม่มีไฟอ่ะ ตรงนั้นมืดใช่ไหมคะ อุ้ยร้านแรกสายไหมนะคะ อุ้ยอร่อยค่ะ อร่อย นี่ตากล้องนะคะ เดินประกบเชียวนะคะ เอาฟออีฟเป็นไฟไม่ใช่เหรอลูก ไม่ประกบเหรอลูก เอารถอะไรดีคะ เออ รถถัง รถไฟ รถบรรทุกมาอีกแล้วนะคะ มุกนี้ เออรถสตรอเบอรี่ค่ะ พี่ริต้ากินเลย หนูจ่ายเอง อุ้ยตากล้องของเราปังเวอร์ เขาบอกว่าฟรีค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เขาเขียนป้ายอยู่เอาฟรี เอาป้ายฟรีหายไปแล้วค่ะ พอพอตากล้องบอกจะจ่ายนะคะ จ่ายมาค่ะ เอาเฮ้ย <laughs> ป้ายฟรีหายเลยพอป้าป้าบอกจะจ่ายเท่าไหร่คะ ตอนแรกคุณบอกว่าฟรีนี่นาอะไรเนี่ย ไม่ยุติธรรมยี่สิบบาท โอ้โห ไฟช่างแก่เบอร์ยี่สิบบาทอาจ่ายเขาไป โอ้ตอนแรกกำลังจะได้ฟรีเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะตากล้องเรามีเงินเยอะ แล้วนี่ร้านไอติมใช่ไหมเนี่ย มีไอติมรสอะไรบ้างคะ ไอติมไผ่ทอง เอารมอะไรดีคะรสหรือเปล่า ไอติมไผ่ทองพี่ลิต้าชอบกินรสช็อกโกแลตค่ะ เป็นไม่ไหวแล้ว เอารสช็อกโกแลตค่ะสิบบาทค่ะ ขอไฟสักคนได้ไหมคะฟออีทำไมอะตรงนั้นมันมืดมิดบ้างเหรอคะ คนที่ว่างเนี่ยค่ะ เอาช็อกโกแลตค่ะ จ่ายให้เราด้วยค่ะ โฟกมาช้าแต่มานะหิวเหมือนกันค่ะ ทุกคนนะคะ โฟกัสที่อาหารก่อนแล้วค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องโฟกัสที่การประกวดแล้วนะคะ ช็อกโกแลตสองค่ะ ตากล้องของเราคือแอนแอนชิลีเหรอคะยี่สิบบาทค่ะทั้งหมด ตอนแรกบอกฟรีอ่ะ ไม่ยุติธรรมอันนี้ร้านอะไรอีกเนี่ย ร้านฮอทดอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการประกวดกันเราต้องเอ่อกินอาหารให้อิ่มท้องก่อนนะคะร้านสุดท้ายค่ะ ว้ายหัวทะลุเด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 คุณมินี่คุณมินี่ช่างแก่เบออะไรเนี่ย อะไรยี่สิบห้าบาทค่ะฮอทดอก โอ้โห แพงกันเลยค่ะ โอ้โห หน้าโรงเรียนเราขายอะไรสิบบาทเองนะคะ อะไรยี่สิบห้าเลยอะ่ะ เออ มีโปรโมชั่นไหมคะ มีโปรโมชั่นอะไรดีๆไหมคะ โอ้โห ตากล้องของเรานี่ก็พร้อมจ่ายอย่างเดียวเลยนะคะ เฮ้ย ตากล้องนี่ก็แต่งตัวสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่สนใจไปประกวดเหรอคะ มีค่ะ ซื้อหนึ่งแถมศูนย์ขอบคุณค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ งั้นเอาหนึ่งอันค่ะ ซื้อหนึ่งแถมศูนย์เอาหนึ่งอันก็ได้ค่ะไฟช่างแก่เบอร์อ้าวโห ช่างไฟล่าสุดมากินช็อกโกแลตแล้วนะคะ มืดมิดเลย <laughs> อันนั้นคือถ้าทำฮอทดอกให้เราใช่ไหมอ่ะ รวยค่ะ เหมาแจกเนาะเอาซื้อซื้อทั้งรถเลยดีไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ นี่ อุ้ย ฮอทดอกนะคะฮอทดอกโอ้โห ดูตากล้องเราสิซื้อเงินมาเป็นกำเลยค่ะชอบไก่เบอร์ชอบกินฮอทดอกค่ะโอเคค่ะทั้งหมดสามสิบล้านอะจัดการกันแล้วกันนะคะเราไม่อยู่เลยนะคะใครจะแจกอ๋อนี่ไงเขาเหมาแล้วนะคะเหมาแจกค่ะแจกแจกคนดูได้เลยค่ะแจกคนดูได้เลยค่ะเรารวยไม่ทราบว่าผู้เข้าประกวดเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวเราไปดูหลังเวทีเนาะผู้เข้าประกวดช่างไก่บูอุ๊ยอะไรเนี่ยความเล่นใหญ่ในใจฉันเหรอมีบ้านบาร์บี้ข้างหลังด้วยเกินเบอร์มากเลยนะคะผู้เข้าประกวดของเราหกคนนะคะเหมือนจะพร้อมแล้วผู้เข้าประกวดพร้อมไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออมินนี่นะคะเราเหมาทางร้านของมินนี่มาแล้วนะคะเชิญแจกผู้ดูของเราที่กำลังยืนหิวได้เลยนะคะเดี๋ยวเราขอไมค์ก่อนขอไมค์หน่อยขอไมค์เด้อเด้อเด้อแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาอันน่าจะสมควรแล้วโอ้ยน่าจะสมควรแล้วหรือเปล่าไม่สมควรก็ได้นะคะตอนนี้นะคะน่าจะเป็นเวลาอันสมควรแล้วเออให้มันมีท่าอะไรนะเอาท่าเดิมอ่ะตอนนี้ก็น่าจะเป็นถึงเวลาสมควรแล้วนะคะที่เราเนี่ยจะได้ดูนะคะสาวงามทั้งหกท่านนะคะก็คือบาร์บี้งามนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันว่าแต่ละคนจะแต่งตัวได้สวยขนาดไหนในธีมบาร์บี้นะคะใครรักใครชอบใครนะคะสามารถโหวตได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะโอเคค่ะงั้นเราไปดูการโชว์โฉมของเราบาร์บี้ทั้งหกคนกันเลยดีกว่า โอเคคนแรกมาแล้วค่ะตืดดืดตืดดืดดืดดืดคนแรกก็คือบาร์บี้อะตอมนั่นเองเดี๋ยวมาได้เลยตืดดืดตืดดืดดืดดืดโอ้ยอะไรเนี่ยก็สงสัยพี่ริต้านี่เกินไปนะคะนะพี่ริต้าควรอยู่ตรงไหนดีที่มันดีนี่นะคะคนแรกอะตอมดูการโพสท่าของเขาเจ้าหญิงอะตอมนะคะอ่ะใครชอบการแต่งตัวของน้องอะตอมนะคะสามารถโหวตให้น้องอะตอมทางด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะไปคนที่สองใครเอ่ยใครเอ่ยคนที่สองหายไปเลยติดขัดเลยเฮ้ยคนที่สองมาแล้วค่ะคนที่สองน้องอลิน <laughs> น้องเอาไม่โพสก่อนอ่ะน้องอลินลืมนะคะไม่เป็นไรสงสัยตื่นเต้นดูตากล้องทำงานหนักมากนะคะอลินน้องแบบว่าโฟกัสที่การเดินมากดูตาน้องจ้องเขม็งเลยนะคะโหยจ้องจ้องหน้าพี่ริต้าด้วยค่ะล่าสุดสวัสดีค่ะน้องอลินชอบกินไก่บูเอาน้องไม่โพสเหรอคะแล้วบอกอันนี้แหละค่ะถ้าโพสของหนูตาของหนูอาจจะดูแข็งๆนิดนึงนะคะบอกว่าพี่ๆจะโหวตให้นะคะโอเคใครชอบการแต่งตัวนะคะสไตล์บาร์บี้เอยบาร์บี้ใจของน้องอลินนะคะสามารถโหวตให้น้องอลินได้ทางคอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะชื่ออลินค่ะเดี๋ยวรอบนี้โพสท่าโทมัส อะไรเนี่ยนี่คือ พาลินไปเก็บดิน้องอลินอาจจะเกิดการสับสนมึนงงนิดหน่อย อันนี้รอบแรกนะคะยังไม่มีการแนะนำตัวยังไม่มีการตอบคำถามแค่เดินโพสท่ากันเฉยๆนะคะนี่อ่ะน้องชาบูนะคะนี่แต่งองค์ทรงเครื่องมาอย่างจัดเต็มเลยนะคะมีการรันคิวสะดุดกันนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวโทมัสมาเป็นคนต่อไปอ่ะโทมัสเดินคนต่อไปตากล้องบอกว่านี่ฉันควรที่จะเดินจับใครคะเนี่ยตากล้องงงมากแล้วตอนนี้ตากล้องงงแล้วนะคะยังไม่ได้โพสเลยมาก่อนตลกนะคะทุกคนคืออาจจะเกิดการผิดพลาดกันนิดหน่อยนะคะเมื่อกี้มีการเข้าใจผิดกันนิดนึงนะคะคิดว่าอันนี้รอบเอ้าอลินเอาอลินอลินชอบกินไก่ปู อลินบอกหนูโพสแล้วค่ะแต่ว่าพี่โทมัสบังไงคะอ้าวสถานการณ์นี้อลินจะทำยังไงอ้าวอลินยังไงคะอลินโพสไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้อลินโพสนะคะเมื่อกี้อลินยังไม่ได้โพสนะคะมาโพสเลยเย้ เอาเอาโพสอีกเอาเอาโพสอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะเอาโพสโพสอีกรอบรอบหนึ่งก็ได้นะคะอลินจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้เอายังไงเอายังไงจะยังไงจังหวะนี้ยังไงจะเลือกเดินกลับเลยหรือจะโพสอีกรอบหนึ่งโทมัสบอกไม่ไหวแล้วค่ะจะเป็นลมรออลินนานมากค่ะอยากจะลงไปชักแล้วนะคะอลินยังคงนั่งหน้านิ่งอยู่นะคะอลินบอกหนูไม่ได้นั่งค่ะหนูยืนอลินอลินทำยังไงลูกชาบูมารอบที่แปดอ๋อหนูผิดคิวค่ะเดี๋ยวหนูหนูยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะอลินว่าไงลูกอลินน่าเสียดายจังอะไรนะน่าเสียดายเฮ้ยน่าเสียดายอะไรอ่ะโหทำเอาอยากรู้เลยค่ะน้องบอกน่าเสียดายอลินโพสแล้วเดินกลับงับโอเคค่ะเดินกลับได้เลยค่ะโอเคไปคนต่อไปนะคะชาบูชาใจมานะคะนี่นะคะเดินมาโลกไม่จำนะคะก็เลยนอนมาทำไมพี่ริต้ารู้สึกว่าชาบูมาแล้วเลยหรือว่าอันนั้นแค่ผิดคิวเฉยๆอาจจะนะคะอันนี้คือคิวจริงๆของชาบูนะคะสวัสดีค่ะอ้าวชาบูมาเร็วไปเร็วยังไม่ทันทำอะไรเลยชาบูชอบกินไก่นะคะต่อไปนะคะน้องอ้อมนี่นะคะตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อนี่ดูท่าโพสของเขาสักก่อนเขาใช้ท่าใหม่ของ Roblox ด้วยนะคะนี่ไม่น่าจะน้องอ้อมคนที่ห้าแล้วมั้งคนคนที่สี่หรือคนที่ห้าไม่รู้น่าจะคนที่ห้านะคะน้องอ้อมชอบกินไก่บู นี่นะคะโพสของเขานะคะโพสเหมือนน้องอลินเลยค่ะจำได้นี่ใครชอบการแต่งตัวของน้องออมนะคะสามารถโหวตให้บาร์บี้ออมได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะต่อไปบาร์บี้กระแต ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ สวัสดีค่ะกระแตช่างไก่บู ช่างไก่บู ดูหน้าหน้าแต่ละคนนี่ทรงงานหนักมากเลยนะคะเนี่ยดูนะคะเขาใช้ท่าเต้นใหม่นะคะที่ Brookhaven อัปเดตใหม่ด้วยนะไปอ่ะใครชอบการแต่งตัวของกระแตก็สามารถโหวตได้ใต้คอมเมนต์เช่นกันมาต่อไปจะเป็นรอบตอบคำถามนะคะการเดินรอบสองมารอบสองนะคะรอก่อนค่ะรอก่อนค่ะมารอบสองนะคะจะเป็นการตอบคำถาม ให้ผู้เข้าประกวด ยืนตอบตรงไมค์นะคะโอเคต่อไปรอบตอบคำถามมาได้ค่ะเชิญคนแรกค่ะหมายเลขหนึ่งอะตอมนั่นเองอะตอมนะคะดูว่าเขาจะแนะนำตัวยังไงนะคะ skill การแนะนำตัวของเขาวันนี้ไม่ตรงปากนะคะเนี่ยอาวีต้าเอ๊ะเฮ้ยบา barber อ้าวล่าสุดไปเป็นช่างตัดผมแล้วนะคะแต่กล้องมุมนี้สวยมากค่ะไหนไหนไหนพี่ลิต้าขอลองดูบ้างพี่ลิต้าหาผู้เข้าแข่งขันไม่เจอค่ะอ๋อเนี่ยเหรออะตอมสวัสดีค่ะชื่ออะตอมนะคะช่างแกบูอะตอมช่างแกบูชื่ออะตอมค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรอยากเอ้ยยังยังยังคำถามก่อนนะคะอ่ะสำหรับคำถามนะคะสำหรับหมวดบาร์บี้เนี่ยก็คือคุณชอบดู บาร์บี้ไหมเพราะอะไรคำถามของพี่ริต้าเป็นคำถามง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่าพี่ริต้าเนี่ยไม่ได้ชอบดูบาร์บี้นะคะ ก็เลยไม่รู้จะถามอะไรดีนะคะ ก็เลยถามน้องว่าน้องชอบดูบาร์บี้ไหมและทำไมถึงชอบดูนะคะ I'm the Barbie girl in the Barbie world ชอบดูบาร์บี้เพราะสนุกมากๆค่ะ โอเค ชอบดูบาร์บี้เพราะสนุกมากๆนะคะ เป็นคำตอบที่ก็ค่อนข้างเข้าใจได้เนาะมินนี่เนาะชอบกินไก่เนาะโอเคค่ะ แค่นี้เหรอ มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมคะทำไมรู้สึกว่าตากล้องนี่เกินหน้าเกินตามากเลยนะคะเนี่ย มีค่ะ ฝากทุกคนโหวตเรากันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ ใครนะคะชอบการแต่งตัวและการตอบคำถามของน้องๆอะตอมนะคะ ก็ไปโหวตไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ โอเค คนต่อไปค่ะ I'm a Barbie girl in the Barbie world อลิน อลิน ไม่อยากจะมอบคำถามยากๆให้น้องเลยค่ะ น้องอลิน อ่ะเชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะฉันจะแต่ก็ใกล้น้องเกินไปไหมคะเนี่ย เออเออพี่ริต้า หนูแสบตา โอ้ไม่แสบได้ไงคะแสงจ้าขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ชื่ออลินอรุณอลันค่ะ อลินนะคะคือ เอฟ ซี พี่ริต้าแต่ถ้าอลันคือหนึ่งใน member เจ็ดแปดเก้า Survivor อาฮีอาฮี พี่ริต้าน่าจะบ้านเจ็ดแปดเก้าไปแล้วนะคะ มาสำหรับคำถามนะคะที่น้องอลินได้รับนะคะก็คือคุณชอบบาร์บี้ตัวไหนในเรื่องบาร์บี้คะและเพราะอะไรบาร์บี้นี่มีหลายตัวใช่ไหมพี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกพี่ริต้าพิมพ์ว่าอะไรหนูอ่านภาษาพี่ริต้าไม่ออกพี่ริต้าก็อ่านภาษาตัวเองไม่ออกเหมือนกันค่ะเพราะอะไรชอบดูชอบชอบบาร์บี้ตัวไหนในเรื่องบาร์บี้คะบาร์บี้มีหลายตัวใช่ไหมต้องมีหลายตัว <laughs> น้องอาจจะงงกับคำถามพี่ริต้าหรือเปล่าต้าทำไมหรอพี่ต้าแชมกับเธอน้องอึ้งเลยนะคะอึ้งกับคำถามพี่ริต้าหนูขอ search Google แป๊บหนึ่งนะพอดีหนูไม่ดูบาร์บี้จบเลยนะชอบบาร์บี้ค่ะเพราะว่าทั้งสวยทั้งรวยค่ะเออพี่ริต้าถามว่าชอบบาร์บี้ตัวไหนคะโอ้แต่ไม่เป็นไรนะคะชอบบาร์บี้เราบอกชอบบาร์บี้นะคะเพราะว่าทั้งสวยทั้งรวยนะคะโอเคมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะ I'm a Barbie girl in the Barbie world มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะมีค่ะมีว่าไงคะโหวตกันเยอะๆนะคะถ้าไม่อยากโหวตก็ไม่เป็นไรค่ะโอเคใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวและการตอบคำถามของน้องอาลินนะคะสามารถโหวตให้น้องอาลินใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเย้คนต่อไปเลยค่ะ ดึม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 เฮ้ดึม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 โอ้นี่นะคะการโพสของเขาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะคนนี้เขาเป็นตัวตึงนะคะตัวตึงแห่งวงการ I'm the Barbie girl พิมพ์ว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยจุดๆๆหมดเลยนะคะมาโอ้โหคิดว่าเป็นแก๊งอเวนเจอร์ <laughs> ตากล้องตากล้องกระเตงมาเลยอะตากล้องตลกมากตากล้องกระเตงมาเลยมินนี่บอก I'm a Barbie girl ล้มค่ะโอ้ยตัดคะแนนดีไหมคะเนี่ยล้มด้วยเนี่ยมามามาเชิญแนะนำตัวด้วยค่ะมินนี่งงเลยนะคะเนี่ยเศร้าปะเออเออเออโอ้โหก็จะพิมพ์ได้นะคะพิมพ์ทีละตัวนั่นเดี๋ยวพี่ริต้าค่อยอ่านตอนจบแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะชื่อโทมัสค่ะอ่าชื่อโทมัสนั่นเองนะคะชอบกินกินกินอะไรคะกรี๊ดเจอคนดังโอ้โหแต่ก็เจอคนดังหน่อยไม่ได้นะคะชอบกินชาบูค่ะเอาชาบูคนข้างหลังเหรอคะเนี่ยโทมัสชอบกินชาบูนะคะมีท่าโพสนิดหน่อยนะคะโอ้โหท่าโพสระวังกระโปรงเปิดนะคะท่าโพสขนาดนี้นะคะสำหรับคำถามนะคะก็คือคุณรู้จักบาร์บี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่และรู้จักได้อย่างไรนี่คำถามยาวเลยนะคะคุณรู้จักบาร์บี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วรู้จักได้อย่างไรพี่ริต้าเนี่ยเออเรียกได้ว่าตอนเด็กๆเป็นนักสะสมตุ๊กตาบาร์บี้ละกันซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะถามว่ารู้จักมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เลยอะน่าจะเด็กๆค่ะแต่ว่าไม่เคยดูละครเอ้ยไม่ใช่ละครเขาเรียกว่าอะไรอะดูซีรีส์เหรอหรือภาพยนตร์ของบาร์บี้เลยดูการ์ตูนก็ไม่เคยดูใช่ดูว่าเขาจะตอบยังไงคิดคำตอบนานอยู่ค่ะหรือจะตอบยาวก็ไม่รู้แนะนำว่าให้พิมพ์สั้นๆนะคะเพราะว่าถ้าพิมพ์ยาวแล้วบรรทัดจะช้ำนี่จะเจ็บใจเอาเปล่าๆนะคะไม่ทราบว่าหิวไหมคะพอดีเรามีไส้กรอกมาด้วยนะคะเนี่ยมีอันนี้นะคะเป็นฝ่ายการค้าของเราด้วยนะคะมีผู้ดูหิวบ้างไหมคะเดี๋ยวเราแจกไส้กรอกให้ค่ะมินนี่นะคะเผื่อเขาหิวนะคะเดี๋ยวเออมินนี่หิวไม่หิวไม่รู้แต่ตอนนี้พี่ริต้าหิวนะคะยัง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 ไม่ตอบอีกนะคะเนี่ยเอาบาร์บี้ไปไม่ใช่เอาบาร์บี้เอาฮอทดอกไปค่ะเผื่อหิวคุณมินนี่แจกอาหารให้ผู้ดูรอบสองด้วยค่ะอะไรเนี่ยหิวแล้วคะให้ไปแจกผู้ดูค่ะเพราะว่าเราเริ่มหิวผู้ดูก็น่าจะเริ่มหิวนะคะ หรือผู้ดูหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยเอาผู้ดูยังอยู่นะคะคุยพิมพ์ตอบยาวมากคนดูน่ารักทุกคนเลยค่ะนี่ตากล้องนะคะมีแอบชมคนดูด้วยนะคะคอปเตอร์คอปเตอร์ที่ใช่อยู่ในการเจ็ดแปดเก้า Survivor ไหมคะที่ที่ที่ร้องท่อนเนี้ยดอนิวดาเดดาจูอับซออาราจูอับซอฮารุมตาโวไม่น่าใช่เลยนะคะนะคอปเปอร์นะคะแก้เองไม่มีใครแก้ให้ว้าวแปลกมากค่ะมีคนรับคนเดียวนอกนั้น เอ เอฟ เค หมดล่าสุดคอปเตอร์นะคะคือหนีไปคอมเมนต์ในไทยรัฐนะคะเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ไทยรัฐทีวีเกลียดมากเลยค่ะคอปเตอร์ แล้วคอปเตอร์นะทุกคนเป็นคนโอ้โห ยาวมากรู้จักบาร์บี้เมื่อฉันอายุเจ็ดปีค่ะรู้จักได้เพราะว่าฉันกดเข้าไปดูใน YouTube ค่ะและฉันเห็นว่ามีเพลงบาร์บี้ก็เลยกดเข้าไปฟังแล้วพอฉันฟังก็รู้สึกติดใจและอยากดูบาร์บี้ค่ะอกหักค่ะเอาชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่เอาตายบาร์บี้ตุยค่ะสงสัยอกหักนะคะ thank you teacher อะไรเนี่ยบาร์บี้หายนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้หาไม่เจอล่าสุดบาร์บี้ไปแล้วนะคะเอาเนี่ยบาร์บี้บินมาแล้วนะคะชีวิตแค่โดนเอามีการเอาเอาน้ำมาปรีต้าด้วยเอาไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยเอาไปรถพยาบาลเอาชีวิตแค่โดนทำร้าย พี่ริต้ามินนี่โดนทำร้ายค่ะอ๋อน้องเอาน้ำมาให้เผื่อติดคอนะคะฝากโหวตเรากันเยอะเยอะนะคะโอเคใครนะคะชอบเออโทมัสนะคะเขากำลังจะไปแล้วชอบการแต่งตัวของโทมัสนะคะและคำตอบของโทมัสสามารถโหวตให้น้องโทมัสใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะอะไรนะฝากโหวตให้เราเยอะๆนะคะทุกคนที่น่ารักและสวยงามโอเคที่น่ารักและสวยงามจะพิมพ์ทีละคำทำไมโอเคคนต่อไปค่ะคนต่อไปค่ะเฮ้ยเมื่อกี้มีหน้าอะไรออกมาด้วยน่ากลัวคนต่อไปค่ะคนต่อไปบอกหนูนะคะรออยู่ตรงนั้นมาแปดล้านปีนะคะพี่โทมัสเขาการแสดงโชว์เขายาวมากเลยนะคะชาบูไอ้ค่ะเสร็จแล้วไปกินชาบูได้ค่ะเพราะว่าโทมัสชอบกินชาบูคนต่อไปก็คือน้องชาบูนั่นเอง <laughs> มินนี่ล่าสุดเป็นอะไรเนี่ยเป็นกระรอกแล้วนะคะแล้วนั่นตัวไร่วีต้าล่าสุดนะคะ map สัตว์เลี้ยงนะเอ้ยไม่ใช่คลิปสัตว์เลี้ยงนะคะกับคลิปประกวดนะคะกำลังจะ mix รวมกันแล้วนะคะชาบูมาแล้วนี่ไงชาบูมีคนเป็นลมอ้าวมีคนเป็นลมเข้าโรงพยาบาลยังอุ้ยชาบูแต่งตัวสวยมากใครชอบการแต่งตัวของชาบูสามารถคอมเมนต์โหวตให้น้องได้นะคะเชิญแนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะชื่อชาบูค่ะตอนนี้ตากล้องบังเต็มๆเลยนะคะเนี่ยชื่อชาบูใช่ไหมคะอ่ะพร้อมสำหรับคำถามไหมคะพร้อมค่ะตอบแทนเลยนะคะจงร้องเพลงบาร์บี้ให้คนดูฟังค่ะร้องเพลงบาร์บี้ให้คนดูฟังค่ะเฮ้ยมาไง Eat no yeah it's about you baby ทิ้งผู้เข้าแข่งขันค่ะ I'm a Barbie girl oh my oh my god it's a yes and no stay in the middle like you a little in a Barbie world โอเคค่ะมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะเฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าเรากินกำลังกินน้ำมาอยู่ด้วยเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกผู้ดูไหมคะพบหญิงสาวเป็นลมแดดหน้ามืดตามัววิงเวียนศีรษะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนพอแพงแรงน้อยหนึ่งคนเฮ้ยเฮ้ยตาแข็งเลยทุกคนดูสิพบตัวเองนะคะเนี่ยเอาไม่มีใครพาไปโรงพยาบาลเลยอ่ะล่าสุดซา I know it's like boy มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะคุณชาบูผู้ดูชาบูฝากโหวตแล้วเยอะๆนะคะโอเคค่ะใครชอบนะคะการร้องเพลงของชาบูและการแต่งตัวของชาบูสามารถโหวตให้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะไปคนต่อไปค่ะน่าจะคนที่ห้าแล้วนะ A S A P baby เอาไปลมกันหมดไปค่ะคุณมินนี่พาคุณเป็นลมไปโรงพยาบาลค่ะอ้าวล่าสุดไปกระเดงแล้วโอเค A S A P B หนูเกี่ยวอะไรคะเนี่ยพี่คนต่อไปมาค่ะพี่ริต้าค่ะมุมนี้สวยมากโอเคเออเนอเนอคนต่อไปมาค่ะน้อง เอ เอฟ เค แล้วมั้ง just for a minute ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กติ๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กติ๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กติ๊กคนต่อไปใครอ่ะหายไปเลยอ่ะอะตอมเหรอไม่ใช่คนต่อไปใครอ่ะนี่ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้วออมเต้นอยู่ค่ะโอ้โห Never let go oh you have so My heart oh yeah เนี่ยเวลเอาไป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 กว่าจะมาได้มาเร็วมาเร็วมาเร็วดื้อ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 นี่สวยมาเลยเชิญแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อออมมี่นะคะ
เอ้ยเราชื่อออมนะเป็นผู้เข้าไป
ประกวดแข่งขันบาร์บี้ในรอบนี้ค่ะยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะ
โอเคค่ะสำหรับคำถามของน้องออมนะคะคุณคิดว่าทำไมบาร์บี้ต้องสีชมพูคะอยากรู้ความคิดเห็นของน้องทำไมบาร์บี้ต้องสีชมพูทุกคนบาร์บี้แบบสีฟ้าสีม่วงไม่ได้หรอทำไมพอนึกถึงบาร์บี้แล้วจะต้องเป็นสีชมพูอยากรู้ความคิดเห็นของน้องค่ะ
ขอคำถามอีกรอบค่ะ
โอเค คุณคิดว่าทำไมบาร์บี้ต้องเป็นสีชมพูคะงงไหมคะมีการเอาแอปเปิลให้พี่ริต้ากินด้วยไม่เอาค่ะเราจะกินสายไหมแทนโอ้ยกินสายไหมแล้วมองไม่เห็นนะคะกินน้ำละกัน
ณตอนนี้พบโจรได้ทำการขโมยของในงานประกวด Miss Barbie Kit Kat Thailand
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีโจรขโมยของเหรอ
ตอนนี้ตำรวจได้มาถึงที่หมายแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะมีการขโมยกันเกิดขึ้นเนาะในส่วนของทางที่แก้ตอบคำถามนะคะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแต่ไม่ถามจะดีกว่าค่ะคำคำถามมันยากไปใช่ไหมอ่ะนี่นะคะความวุ่นวายในใจฉันนะคะไม่เป็นไรนะคะเรายังคงเดินหน้าต่อไปนะคะจะหนีไปไหนคะเกิดอะไรขึ้นตำรวจเอารถตำรวจอยู่ไหนแล้วอ่ะอยู่นู่นเหรอเอ้าอะไรเนี่ยวีต้าตอมมินี่โทมัสไปกันหมดเอาออมตอบคำถามยัง
เอาแอปเปิลไหมคะเอา
เอาแอปเปิลอีกแล้ว
ไม่ชอบกินแอปเปิลค่ะชอบกินก่อย
น้องออมคือคิดคำตอบนานมากนะคะ
ส่วนตัวคิดว่าเพราะว่าสีชมพูเนี่ยเออคือสีของผู้หญิงค่ะจะได้ระบุได้ชัดเจนค่ะว่าบาร์บี้เนี่ยเป็นผู้หญิงวงเล็บข้อหอสอตอนะคะความคิดส่วนตัวค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ริต้าชอบกินไก่ไหมคะชอบกินเป็ดค่ะ
โอเคอันนี้คือคำตอบของน้องออมนะคะมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะ
นี่ค่ะอยากจะบอกว่าใครที่ชอบการแต่งตัวการตอบคำถามหรืออื่นก็สามารถโหวตเรากันได้นะคะฝากโหวตเราด้วยนะคะรักทุกคนเลยค่ะ
โอเคยาวมากคนต่อไปมาได้ค่ะไปค่ะเฮ้ยตัวไรตัวไรดื้อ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 นี่มันขโมยนี่ขแมคนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือกระแตนั่นเองนะคะมาฉันแนะนำตัวได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อกระแตนะคะ
โอเคคำถามของกระแตคืออะไรดีถามไปหมดเลยเลยไม่รู้จะถามอะไรดีนะคะคุณคิดว่าในการประกวดครั้งนี้ใครสมควรชนะมากที่สุดและเพราะอะไรคะ ดูซิว่าน้องจะมีมุมมองยังไงนะคะเฮ้ยผีผีบาร์บี้ค่ะทุกคนผีบาร์เบอร์แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเหรอคะเอาแปลงร่างเป็นตำรวจแล้วอะไรเนี่ยเลสเบกเจอร์ลิมิแปลงร่างต่อหน้าเลยนะคะเนี่ยงามงามงามมากินกันใหญ่เอาล่าสุดเป็นสวนสัตว์ไปแล้วนะคะเนี่ยโอ้ยผู้ดูเรายังอยู่ผู้ดูทรงงานหนักมากอะไฮบาร์บี้ว่าไงบ้างคะกระแต
โทมัสค่ะเพราะว่าโทมัสอะสวยแล้วก็รวยมากเลย
อ่า มา มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะ
โหวตกันเยอะๆๆๆๆๆนะคะรักทุกคนเลย จุ๊บมวบ
โอเคค่ะ ใครชอบการแต่งตัวนะคะ และการตอบคำถามของน้องกระแตนะคะ สามารถโหวตให้ใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดนะคะ แข่งแต่งตัวบาร์บี้ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่น้องๆนะคะ จะได้ไปเข้ากลุ่มครอบครัว KitKat นะคะ ตรงโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้านะคะ แล้วก็แล้วก็กดเข้าร่วมนะคะ เพื่อที่จะได้รับลิงก์เซิร์ฟวีนะคะ มาอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ สี่สีนะคะ สีชมพูฟ้าม่วงและสีส้มนะคะ เจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อเนี่ย กดลิงก์ใต้คลิปนะคะ หรือไม่ก็กดไปที่ Roblox พี่ริต้านะคะ แล้วคลิกคำคำว่าเขียนชันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ รักใครชอบใครฝากโหวตด้วยนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย งำงำ